สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราจะมาลองทดสอบขับรถ ADV 350 กัน โดยความเร็วที่ผมใช้นั้นจะไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราจะขับทั้งหมด 142 กิโล แล้วเราจะมาดูกันว่าอัตรากินน้ำมันจะเป็นยังไงกันบ้าง ผมขับคนเดียวนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ผมต้องเอาอาหารสุนัขไปให้หมาที่บ้านนะครับ ก็เลยเป็นการทดสอบไปในตัวนะครับ จะได้เป็นข้อเปรียบเทียบสำหรับใครๆหลายๆคนที่ต้องการจะซื้อรถ ADV นะครับสำหรับผมนั้น ปกติแล้วผมจะบ่นเรื่องอัตรากินน้ำมันเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาลองดูคลิปนี้กันครับว่ามันจะได้อัตรากินน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ไปติดตามรับชมคลิปกันดีกว่าครับผม
เดี๋ยวเรา เติมน้ำมันกันก่อนแล้วกัน มอไซค์ช่องนู้นมองไม่เห็น 95 เต็มถังครับ ตอนนี้ราคาน้ำมัน 38.5 ไปครับ reset trip กัน เตรียมตัวออกเดินทางได้ ครบไปเนี่ยนับก่อน ไปเดินทางกันต่อ ก็ตอนนี้นะครับ เราขับอยู่ที่ 80 ได้ประมาณ 32 กิโลต่อลิตรนะครับ บิดเกินกว่านี้ไม่ได้นะ ถ้าเกินกว่านี้ปุ๊บจะลดละ จากที่สังเกตนะครับ ถ้าบิดไป 84 85เงี้ยจะลดเลขหลังอ่ะจะเริ่มลดละ ตอนนี้ 32.4 ก็ลองขับมาประมาณ 9 กิโล อีกหนึ่งอย่างที่ผมคิดไว้ก็คือเรื่องลมนะครับ เวลาเราออกทริป ไกลๆหรือว่าถนนเส้นเอเชียพวกเนี้ย มันจะมีลม เข้ามาปะทะรถ มันทำให้รถเราหน่วงขึ้นไปอีก พอมันหน่วงขึ้นอ่ะ ผมก็คิดว่า รถเรามันไม่เร็วใช่ปะเราก็ต้องบิดเติมไง น่าจะเป็นแบบนั้นส่วนหนึ่งก็เกี่ยว เนี่ยตอนนี้เหลือ 32.3 แล้วนะขนาดบิดเท่าเดิมเลยนะ ตอนนี้นะครับเราขับไปทั้งหมด 25 กิโล ตอนนี้ผมขับ 80 ไม่ได้แล้ว ต้องขยับมาเป็น 90 ไม่ไหวขับ 80 รู้สึกแบบ โอ้โหช้ามากเลยอะดูในหมวกนะตากิโลอยู่ที่ 31 กิโลต่อลิตรนะครับ ตอนนี้ อันนี้เป็นขาไปนะ ขับไปเรื่อยๆกันวันนี้ตอนเช้ารถยังไม่ค่อยเยอะนะครับ 7 โมงก็อีก 24 นาที เราดูที่เวลาเราขับรถไปขับไปกี่นาทีแล้ว เราขับรถไปทั้งหมด 20 นาทีนะครับ ไอ้เวลาที่ผมบอกว่าเวลาขับรถไป 20 นาทีเนี่ยมันเป็นเวลาที่เราขับรถนะครับไม่รวมพักอะเวลาเราบิดสตาร์ทใหม่มันก็นับเวลาเดิมนะครับ ก็เอาไว้ดูเวลาออกทริปแก้เบื่อ แล้วก็อุณหภูมิหน้ารถแจ้งไว้ที่ 27 องศา แต่รู้สึกเริ่มร้อนแล้ว ง่วงอะขับช้าๆแล้วชอบง่วงผมอะ เหมือนมันแบบมันอึนๆภาพมันช้ามันก็ทำให้เราง่วง ก็นี่ก็พยายามขับ 90 ขึ้นตลอด ดูสิเราขับรถไปกี่นาทีแล้ว เราขับรถไปทั้งหมด 47 นาที ขับไปจะ 60 กิโลแล้ว น้ำมันยังไม่ยุบ เท่าที่ผมสังเกตดูอะถ้าผมขับประมาณช้าๆอย่างเงี้ย ต่ำกว่า100อะ น้ำมันมันจะไปยุบตอนประมาณ เลยไปประมาณ 80 โล น้ำมันจะยุบไปขีดหนึ่ง พอขีดแรกยุบได้ขีดต่อไปก็ยุบเร็ว น่าจะต้องแวะซื้อของกินหน่อยนะที่บ้านไม่มีอะไรกินเลยครับ ได้เจอกับคนที่ดี ก็ตอนนี้เราขับไปทั้งหมด 66 กิโลนะครับ แล้วก็อัตรากินน้ำมันแจ้งอยู่ที่ 30.6 กิโลต่อลิตร ขับช้านะขับ 80 70 90 ยังไม่เลย100เลยครับคลิปนี้ ก่อนนี้เป็นการทดสอบลองขับแบบ ช้าๆดูบ้าง ผมก็อยากรู้ไงว่ามันได้เกิน 30 โลลิตรหรือเปล่า สำหรับผมอะถ้าขับประมาณ 120 103อะแล้วได้ประมาณ 23 24 โลลิตรอะผมโอเคนะ อย่างทริปล่าสุดที่เราไปทำโช้คหน้ามาขากลับอะ ผมขับ 103 120 103 ตลอดนะครับ ถนนเส้นเอเชีย ผมก็ได้ประมาณ 23 โลลิตร ก็ถือว่าโอเคนะ กับความเร็วที่ใช้ไป แต่ก็แลกมาด้วยกับอัตรากินน้ำมันที่มันเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนขากลับแล้วกัน อันนี้ขับมา 73 กิโลได้ 30.8 กิโลต่อลิตรนะครับ ขับไม่เกิน 100 ขับอยู่ที่ 90 ก่อนตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3กับอีก 13 นาทีนะครับ เรากำลังจะเดินทางกลับนครสวรรค์กัน ก็ขามาขับ ไปได้ 73 กิโลนะครับ เดี๋ยว reset trip ก่อน ดูซิว่าจะหมดค่าน้ำมันกี่บาทนะครับ ในการขับที่ไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมบอกนะครับ ตอนนี้น้ำมันขีดแรกของผมยุบไปแล้ว ขับไปได้ 87 กิโล เพราะว่าขามานี่ผมขับช้านะ ปกติมันจะยุบประมาณอยู่ที่ 80 รอบนี้ได้เยอะกว่าเดิม น่าจะเป็นเพราะขับช้าด้วย ไม่กล้าแซงเลย จำทางเข้า ที่มันจะลัดไปท่าตะโกไม่ได้ น่าจะเส้นนี้หรือเปล่า เราก็จะเลี้ยวซ้ายไปท่าตะโกนะครับ ก็ถ้าตรงไปนู่นมันก็จะไป เพชรบูรณ์ แล้วก็ตรงกลับไปนี่ก็ไปทะลุกรุงเทพได้เลย ก็ตอนนี้เราขับไปทั้งหมด 36 กิโล อัตรากินน้ำมันอยู่ที่ 32.4 กิโลต่อลิตรนะครับ เมื่อขากลับนั้นผมจะขับอยู่ที่ 100 ไม่ถึง 100 เลยอ่ะ เราทำความเร็วไม่ได้นะครับ โทษใครไม่ได้ อันนี้ตามสถานการณ์จริง เพราะว่ารถบรรทุกมันอยู่ข้างหน้าเรา จะแซงซ้ายก็ไม่ได้ แซงขวาก็ไม่ได้ เพราะว่ารถมันเยอะ เราก็ต้องตามเข้าไปแบบนี้นี่แหละ ปาลาจ้าจาน ไปดูอัตรากินน้ำมันหน้าจอ A ดีกว่า อุ้ย หน้าจอ A ได้ 30.6 ครับ หน้าจอ B ได้ 30.4 ครับ เอาเรื่องว่ะ อันนี้ขับคนเดียวแล้วก็ขับไม่เกิน 100 นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่เราไปลองเติมน้ำมันกันดูดีกว่าว่าจะตรงหรือเปล่า น่าจะถึงปั๊มแล้ว ก็เมื่อเช้าผมเติมปั๊มสีฟ้า ขากลับก็ต้องเติมสีฟ้านะครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้ตัวเลือกน้อย มีแต่สีฟ้ากับสีเขียว ผมก็เลยจะเลือกสีฟ้าแล้วกัน 38.5 95 เต็มถังครับ 174.41 ทริปผมก็จะจบแค่นี้นะ ขับไปทั้งหมด 142 กิโลนะครับ เติมน้ำมันไป 170 บาท ความเร็วที่ใช้ก็คือ 70 80 แต่ขากลับเนี่ยก็คือขับ 90 100 นะครับ ส่วนระยะทางขับมา 1 ชั่วโมงเลยนะ ทำไมรู้สึกไวจังทริปบีอ่ะ ตั้งแต่ผมออกมาจากบ้าน ขับไป 1 ชั่วโมง ก็ขับไวอยู่นะ ไม่ช้ามาก
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวการขับรถ ADV 350ที่ความเร็วไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับให้อยู่ใน 6,000 รอบ อัตรากินน้ำมันก็ตามที่แจ้งไปเลยนะครับ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจมากตั้งแต่รับรถมา ปกตินั้นผมขับได้ไม่เคยเกิน 27 หรือ 28 กิโลเมตรต่อลิตรเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะใจหรือเปล่าที่มันแรงเกินกว่ารถนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสำหรับมีรีวิว